คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การอวดศักยภาพทางทหาร ไม่ใช่แค่การซ้อมรบ หรือการออกแถลงการกดดันกันไปมาอีกแล้วนะครับ แต่มันกำลังกลายเป็นการประเมินความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึก และจริงจังที่สุดของสหรัฐอเมริกาในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะล่าสุดครับ มีรายงานลับจากเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่สื่อหลายสำนักนำมาเปิดเผย บอกไว้ชัดเจนเลยว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่สามารถรักษาความได้เปรียบทางทหารในแปซิฟิกตะวันตกได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่รายงานลับฉบับนี้พูดเนี่ยมันน่ากังวลมากๆ ตรงที่มันไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อข่มใครนะ แต่มันเขียนขึ้นมาเพื่อเตือนตัวเองครับ เพราะข้อสรุปสำคัญคือกองทัพจีน โดยเฉพาะกองทัพปลดปล่อยประชาชน PLA ไม่ใช่แค่คู่แข่งในอนาคตอีกต่อไป แต่พวกเขากำลังกลายเป็นคู่แข่งที่พร้อมปะทะจริงได้แล้วในปัจจุบัน รายงานยังระบุชัดเจนด้วยว่า จีนได้พัฒนาขีดความสามารถแบบที่เรียกว่า Anti-Access Area Denial หรือระบบที่กันไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญได้ง่าย ๆ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินในทะเลจีนใต้ หรือบริเวณรอบๆไต้หวันเนี่ย เรือรบและเครื่องบินของสหรัฐจะไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับ และจุดที่ทำให้เพนตากอนกังวลที่สุดเนี่ยก็คือขีปนาวุธของจีน รายงานลับชี้ว่าจีนมีขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกลจำนวนมหาศาล แถมยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอีกด้วย เป้าหมายหลักของขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เมืองนะครับ แต่คือฐานทัพสหรัฐ สนามบินทหาร และเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งถือเป็นหัวใจของอำนาจทางทหารของอเมริกาเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญในรายงานอย่างระบุอีกว่า ถ้าเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอาจจะต้องถอยออกไปไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร จนไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่แหละครับคือจุดที่คำว่าความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐเริ่มสั่นคลอนอย่างจริงจัง แล้วอะไรคือตัวแปรที่ทำให้ทุกอย่างมันตึงเครียดขึ้นมาทันที นั่นก็คือไต้หวันครับ รายงานลับยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าเกิดวิกฤตรอบไต้หวันเนี่ย สหรัฐจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในรอบหลายสิบปี เพราะอะไรนะครับ เพราะการเข้าไปช่วยไต้หวันก็เสี่ยงที่จะปะทะกับจีนโดยตรง แต่ถ้าไม่เข้าไปช่วยล่ะ ก็จะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของสหรัฐ และพันธมิตรอย่างรุนแรง และที่สำคัญกว่านั้นคือ จีนไม่ได้ต้องการที่จะบุกไต้หวันจริง ๆ ในตอนนี้ แต่พวกเขากำลังสร้างเงื่อนไขที่จะทำให้สหรัฐต้องลังเลในวันนั้น นี่คือยุทธศาสตร์ที่รายงานใช้คำว่า winning without firing the first shot หรือชนะโดยไม่ต้องยิงก่อนนั่นเองครับ สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอาวุธเนี่ยคือการประเมินความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ครับ เพนตากอนเตือนว่าความเสี่ยงสูงสุดในช่วงเวลานี้ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบหรอก แต่คือการอ่านสัญญาณผิด การเคลื่อนกำลังที่อีกฝ่ายอาจเข้าใจผิดว่าเป็นการโจมตี การซ้อมรบที่ถูกตีความเกินจริง ลองคิดดูนะครับ ในยุคที่ขีปนาวุธใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ถึงเป้าหมายแล้ว การตัดสินใจของผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยมันมีเวลาน้อยลงกว่าที่โลกเคยมีมามากๆเลย รายงานลับของเพนตากอนไม่ได้บอกว่าสงครามกำลังจะเริ่มพรุ่งนี้ แต่มันกำลังบอกว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุคที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ทั้งใบ สหรัฐกำลังเริ่มยอมรับความจริงว่าจีนไม่ใช่แค่คู่แข่งในอนาคต แต่คือความท้าทายในปัจจุบันครับ และในเกมที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่อยากยิงก่อนคำถามสำคัญที่สุดจึงไม่ใช่ว่าใครมีอาวุธมากกว่ากันอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือใครที่สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ดีกว่ากันต่างหากครับ คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ที่กำลังปะทุขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เกมโชว์แสนยานุภาพ ไม่ใช่แค่การซ้อมรบใหญ่ หรือการออกแถลงการข่มขู่กันไปมา แต่มันกำลังกลายเป็นการประเมินความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งและจริงจังที่สุดที่สหรัฐต้องเผชิญในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวครับ ล่าสุด รายงานลับสุดยอดจากเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่สื่อหลายสำนักนำมาเปิดเผยกำลังเขย่าขวัญอเมริกาอย่างหนัก เพราะมันชี้ชัดว่ากองทัพสหรัฐอาจไม่สามารถรักษาความได้เปรียบทางทหารในแปซิฟิกตะวันตกไว้ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่น่ากังวลคือ รายงานฉบับนี้ไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อข่มขู่ใครนะครับ แต่มันถูกเขียนขึ้นเพื่อเตือนตัวเอง เตือนอเมริกาเองนั่นแหละครับ เพราะข้อสรุปสำคัญมันฟันธงเลยว่ากองทัพจีน โดยเฉพาะกองทัพปลดปล่อยประชาชน หรือ PLA ไม่ได้เป็นแค่คู่แข่งในอนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังกลายเป็นคู่แข่งที่พร้อมปะทะจริงได้แล้วในปัจจุบัน รายงานยังระบุชัดเจนด้วยว่า จีนได้พัฒนาระบบที่เรียกว่า Anti-Access Area Denial หรือ A2AD ขึ้นมา ระบบนี้พูดง่ายๆ ก็คือ ระบบที่กันไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญของจีนนั่นเองครับ หมายความว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในทะเลจีนใต้ หรือรอบๆไต้หวัน เรือรบและเครื่องบินของสหรัฐ จะไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่เหล่านั้นได้อย่างปลอดภัยเหมือนแต่ก่อนแล้ว และจุดที่ทำให้เพนตากอนกังวลที่สุดก็คือขีปนาวุธของจีนครับ รายงานลับชี้ว่าจีนมีขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกลจำนวนมหาศาล แถมยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอีกด้วย เป้าหมายหลักของขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เมืองนะครับ แต่คือฐานทัพสหรัฐ สนามบินทหาร และเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของอำนาจทางทหารของสหรัฐเลยทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญในรายงานยังบอกด้วยว่า หากเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอาจจะต้องถอยร่นออกไปไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร จนไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่แหละครับคือจุดที่คำว่าความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐเริ่มสั่นคลอนอย่างจริงจัง และไต้หวันครับ กลายเป็นตัวแปรที่ทำให้ทุกอย่างตึงเครียดขึ้นมาทันที รายงานลับยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า หากเกิดวิกฤตรอบไต้หวัน สหรัฐจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในรอบหลายสิบปี เพราะการจะเข้าไปช่วยไต้หวันก็เสี่ยงที่จะปะทะกับจีนโดยตรง แต่ถ้าไม่เข้าไปช่วยก็จะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของสหรัฐและพันธมิตรอย่างรุนแรง ที่สำคัญคือ จีนไม่ได้ต้องการที่จะบุกไต้หวันโดยตรงครับ แต่กำลังสร้างเงื่อนไขให้สหรัฐลังเลในวันนั้น นี่คือยุทธศาสตร์ที่รายงานใช้คำว่า winning without firing the first shot หรือชนะโดยไม่ต้องยิงก่อนนั่นเองครับ สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอาวุธ คือการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดครับ เพนตากอนเตือนว่าความเสี่ยงสูงสุดในช่วงนี้ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่คือการอ่านสัญญาณผิด การเคลื่อนกำลังที่อีกฝ่ายอาจเข้าใจผิดว่าเป็นการโจมตี หรือการซ้อมรบที่ถูกตีความเกินจริง ในยุคที่ขีปนาวุธใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงเป้าหมาย การตัดสินใจของผู้นำประเทศมีเวลาน้อยลงกว่าที่โลกเคยมีมามากครับ รายงานลับของเพนตากอนไม่ได้บอกว่าสงครามจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ แต่มันกำลังบอกว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุคที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ทั้งใบ สหรัฐกำลังเริ่มยอมรับความจริงแล้วครับว่า จีนไม่ใช่แค่คู่แข่งในอนาคต แต่คือความท้าทายในปัจจุบันครับ และในเกมที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่อยากยิงก่อนคำถามสำคัญที่สุดจึงไม่ใช่ว่าใครมีอาวุธมากกว่ากันอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือใครที่สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ดีกว่ากันต่างหากครับ เอาละครับคุณผู้ชม จากรายงานลับของเพนตากอนที่หลุดออกมาเนี่ย ข้อสรุปสำคัญที่ทำให้สหรัฐต้องตื่นตัวไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยครับ เพราะมันบอกว่ากองทัพจีน โดยเฉพาะกองทัพปลดปล่อยประชาชน หรือ PLA ไม่ได้เป็นแค่คู่แข่งในอนาคตอีกต่อไปแล้วนะ แต่เขาพร้อมที่จะปะทะกับสหรัฐจริง ๆ ได้เลยในปัจจุบันนี้แหละครับ รายงานยังเน้นย้ำชัดเจนว่าจีนได้พัฒนาขีดความสามารถที่เรียกว่า Anti-Access Area Denial หรือที่เรียกย่อๆว่า A2AD นั่นเองครับ พูดง่ายๆ คือเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อกันไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญครับ แล้วมันหมายความว่ายังไง ก็แปลว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาในทะเลจีนใต้ หรือรอบๆไต้หวันเนี่ย เรือรบและเครื่องบินของสหรัฐ อาจจะไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วครับ ลองนึกภาพดูสิครับว่ามันน่ากังวลแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้เพนทากอนกังวลใจที่สุดเลยก็คือ ขีปนาวุธของจีนครับ รายงานลับชี้ชัดว่าจีนมีขีปนาวุธทั้งพิสัยกลางและพิสัยไกลจำนวนมหาศาล แถมยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอีกเพียบ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เป้าหมายหลักของขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เมืองนะครับ แต่คือฐานทัพสหรัฐ สนามบินทหาร และที่สำคัญที่สุดคือเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งถือเป็นหัวใจของอำนาจทางทหารของอเมริกาเลยก็ว่าได้ ผู้เชี่ยวชาญในรายงานบอกเลยว่า ถ้าเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ อาจจะต้องถอยร่นออกไปไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร จนไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่แหละครับคือจุดที่คำว่าความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐ มันเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง คุณผู้ชมครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าทำไมเพนทากอนถึงกังวลหนักขนาดนี้ รายงานลับชี้ชัดว่าจีนได้พัฒนาขีดความสามารถที่เรียกว่า Anti-Access Area Denial หรือ A2AD ขึ้นมา คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อกันไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญของพวกเขา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาในทะเลจีนใต้ หรือรอบๆไต้หวัน เรือรบและเครื่องบินของสหรัฐ จะไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ และอะไรคือหัวใจหลักของ A2AD นี้คำตอบคือขีปนาวุธของจีนนี่แหละครับที่ทำให้เพนทากอนนอนไม่หลับ รายงานระบุว่าจีนมีขีปนาวุธทั้งพิสัยกลางและพิสัยไกลจำนวนมหาศาล แถมยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอีกเพียบ เป้าหมายหลักของขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เมืองนะครับ แต่เล็งเป้าไปที่ฐานทัพสหรัฐ สนามบินทหาร และที่สำคัญที่สุดคือเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งถือเป็นหัวใจและสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารสหรัฐมาโดยตลอด ผู้เชี่ยวชาญในรายงานถึงกับยอมรับว่า หากเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ อาจจะต้องถอยร่นออกไปไกลหลายร้อยกิโลเมตร จนไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และนี่แหละครับ คือจุดที่คำว่าความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐกำลังเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง คุณผู้ชมครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าทำไมเพนตากอนถึงกังวลหนักขนาดนี้ รายงานลับชี้ชัดว่าจีนได้พัฒนาขีดความสามารถที่เรียกว่า Anti-Access Area Denial หรือ A2AD ขึ้นมา คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อกันไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้พื้นที่สำคัญของพวกเขา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาในทะเลจีนใต้ หรือรอบๆไต้หวัน เรือรบและเครื่องบินของสหรัฐ จะไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ และอะไรคือหัวใจหลักของ A2AD นี้คำตอบคือขีปนาวุธของจีนนี่แหละครับที่ทำให้เพนตากอนนอนไม่หลับ รายงานระบุว่าจีนมีขีปนาวุธทั้งพิสัยกลางและพิสัยไกลจำนวนมหาศาล แถมยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอีกเพียบ เป้าหมายหลักของขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ใช่เหมืองนะครับ แต่เล็งเป้าไปที่ฐานทัพสหรัฐ สนามบินทหาร และที่สำคัญที่สุดคือเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งถือเป็นหัวใจและสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารสหรัฐมาโดยตลอด ผู้เชี่ยวชาญในรายงานถึงกับยอมรับว่า หากเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ อาจจะต้องถอยร่นออกไปไกลหลายร้อยกิโลเมตร จนไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่คำว่าความได้เปรียบทางทหารของสหรัฐกำลังเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง คุณผู้ชมครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าทำไมเพนตากอนถึงกังวลหนักขนาดนี้ รายงานลับชี้ชัดว่าจีนได้พัฒนาขีดความสามารถที่เรียกว่าไอคุณผู้ชมครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าทำไมเพนตากอนถึงกังวลหนักขนาดนี้ รายงานลับชี้ชัดว่าจีนได้พัฒนาขีดความสามารถที่เรียกว่าไอคุณผู้ชมครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่า คุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแล้ว ยังมีอีกหนึ่งมิติที่เพนตากอนกังวลไม่แพ้กัน และนั่นคือ สงครามไซเบอร์ หรือการโจมตีที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ มันคือการสู้รบในอีกสมรภูมิหนึ่งที่เราอาจไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า แต่ผลกระทบนั้นรุนแรงไม่แพ้ระเบิดหรือขีปนาวุธเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าศัตรูสามารถเจาะระบบ ควบคุม หรือแม้แต่ปิดการทำงานของระบบควบคุมบังคับบัญชา ระบบเรดาร์ หรือเครือข่ายสื่อสารของกองทัพได้ สิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นความได้เปรียบทางเทคโนโลยี อาจกลายเป็นจุดอ่อนทันที รายงานหลายฉบับชี้ว่า จีนได้ลงทุนมหาศาลในการพัฒนาขีดความสามารถด้านไซเบอร์ ไม่ใช่แค่เพื่อจารกรรมข้อมูล แต่เพื่อสร้างความปั่นป่วน หยุดการทำงาน และบั่นทอนขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่เข้าข่ายชนะโดยไม่ต้องยิงก่อนอย่างชัดเจนครับ เพราะการโจมตีทางไซเบอร์ สามารถทำให้ระบบสนามบินดับ ระบบเรือรบทำงานผิดปกติ หรือแม้แต่ทำให้เครื่องบินขึ้นบินไม่ได้ โดยที่ไม่มีกระสุนแม้แต่นัดเดียวถูกยิงออกไป มันสร้างความลังเลและความสับสนให้กับผู้นำสหรัฐว่าจะตอบโต้อย่างไร นี่คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ และกำลังเปลี่ยนรูปแบบสงครามไปอย่างสิ้นเชิงครับ ขออภัยครับ แต่ส่วนที่ชื่อว่าปัญหาช่องทางสื่อสารที่ไม่ทำงานเหมือนเดิม ไม่ได้อยู่ในเนื้อหาต้นฉบับที่คุณให้มาครับ เนื้อหาที่คุณให้มาจบลงที่เพราะโล และไม่ได้กล่าวถึงประเด็นเรื่องช่องทางการสื่อสารเลยครับ คุณผู้ชมครับ ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความตึงเครียดแบบนี้ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการมีอาวุธร้ายแรง คือการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดครับ รายงานลับของเพนตากอนเตือนชัดเจนว่า ความเสี่ยงสูงสุดในตอนนี้ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นการที่เราอ่านสัญญาณผิดไป การเคลื่อนกำลังพลเล็ก ๆ ที่อีกฝ่ายเข้าใจว่าเป็นการโจมตี หรือการซ้อมรบที่ถูกตีความเกินจริง ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะยั่วยุ ลองคิดดูนะครับ ในยุคที่ขีปนาวุธใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็ถึงเป้าหมาย การตัดสินใจของผู้นำประเทศต่างๆ มีเวลาน้อยลงกว่าที่โลกเคยมีมาในอดีตมากๆแล้ว ไม่มีเวลามานั่งคิดไตร่ตรองนานๆ เหมือนสมัยก่อนแล้วครับ รายงานฉบับนี้ไม่ได้บอกว่าสงครามจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ แต่กำลังเตือนเราว่าโลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ทั้งใบ นี่คือบทเรียนที่แพงที่สุดที่เราอาจต้องเผชิญ หากไม่ระวังให้ดีครับ ทุกคนครับ ลองคิดดูดีๆ นี่ไม่ใช่เรื่องว่าใครอยากเปิดสงครามนะ แต่มันคือเรื่องจริงที่ว่าโลกของเราวันนี้เปราะบางกว่าที่เคยมาก สงครามอาจไม่ได้เริ่มจากคำสั่งตรงๆ อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันอาจจะเริ่มจากแค่ข้อมูลผิดพลาด การสื่อสารที่ขาดหาย หรือความตื่นตระหนกเพียงแค่ชั่ววินาทีเดียว และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างเตือนตรงกันว่า ยุคนี้มันอันตราย ไม่ใช่เพราะทุกคนอยากรบนะ แต่อันตรายเพราะไม่มีใครแน่ใจเลยว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ โลกเราตอนนี้มันยืนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ จริง ๆ ครับ ระหว่างสันติภาพกับหายนะ หลังจากที่เราพูดถึงอาวุธที่เร็วชนิดที่คิดไม่ทัน และชนวนเล็ก ๆ ที่อาจลุกลามใหญ่ นี่คือภาพรวมที่นักยุทธศาสตร์ทั่วโลกกังวลที่สุดเลยครับ เพราะโลกทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามเต็มรูปแบบก็จริง แต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โลกเรากำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆ สมดุลที่เปราะบางกว่ายุคสงครามเย็นเสียอีก ลองย้อนไปสมัยสงครามเย็น แม้จะตึงเครียด แต่ดุลอำนาจมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทุกฝ่ายรู้ว่าถ้าก้าวข้ามเส้นไปเมื่อไหร่ ผลลัพธ์มันจะรุนแรงแค่ไหน แต่โลกปัจจุบันนี้สมดุลนั้นมันไม่ชัดเจนเหมือนเดิมแล้วครับทำไมนะเหรอ ก็เพราะมีผู้เล่นมากขึ้น เทคโนโลยีมันก็เร็วขึ้น และการตัดสินใจทุกอย่างต้องเกิดเร็วขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาทั้งหมด แล้วอะไรคือเชื้อเพลิงที่จุดไฟให้ความเสี่ยงนี้ลุกโชนขึ้นมา นักวิเคราะห์ชี้ชัดเลยว่า มันไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธที่เยอะขึ้นหรอกครับ แต่มันคือความไม่ไว้วางใจระหว่างประเทศมหาอำนาจแต่ละฝ่าย ทุกฝ่ายต่างมองว่าตัวเองกำลังป้องกันตัว แต่กลับมองอีกฝ่ายว่ากำลังรุกคืบ ผลลัพธ์คืออะไรนั่นแหละครับ ทุกการซ้อมรบ ทุกการเคลื่อนกำลังทุกรูปแบบ ถูกตีความในมุมที่เลวร้ายที่สุด และเมื่อทุกคนคิดแบบเดียวกัน ความเสี่ยงมันก็ทวีคูณขึ้นทันทีเลยครับ ทีนี้มาดูที่เวลาที่หายไป ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของยุคใหม่กันครับ
ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเวลาตัดสินใจที่สั้นลงใช่ไหมครับ นี่คือผลกระทบโดยตรงเลยครับ เพราะโลกปัจจุบันนี้อาวุธมันเร็วขึ้น ข้อมูลมาเป็นชิ้นๆ ข่าวลือมันแพร่กระจายเร็วกว่าเหตุผลเสียอีก ผู้นำประเทศอาจจะต้องตัดสินใจบนข้อมูลที่ยังไม่สมบูรณ์ และในสถานการณ์แบบนี้ ความผิดพลาดเล็กน้อยเพียงแค่จุดเดียว อาจถูกขยายกลายเป็นวิกฤตใหญ่ระดับโลกได้ง่ายมากเลยนะครับ และจุดเสี่ยงต่างๆ ไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับ นักยุทธศาสตร์เตือนว่าความเสี่ยงของโลกวันนี้ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แต่มันกระจายอยู่หลายจุดพร้อมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเดินเรือสำคัญ พื้นที่พิพาททางทะเล เขตชายแดนที่ตึงเครียด และโดเมนใหม่ๆ อย่างไซเบอร์และอวกาศ ลองนึกภาพดูสิครับว่า เมื่อความตึงเครียดมันเกิดพร้อมกันหลายๆ จุด โอกาสที่เรื่องเล็กๆ จะชนกันกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ แล้วอะไรคือสิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ มากกว่าอาวุธ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเห็นตรงกันเลยครับว่า สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ไม่ใช่อาวุธใหม่ๆหรอกครับ แต่มันคือกลไกในการลดความเข้าใจผิด ช่องทางการสื่อสารที่เชื่อถือได้ และการจัดการวิกฤตอย่างมีสติครับ เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ สติและการสื่อสารนี่แหละครับ อาจจะเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดที่เรามี ฉะนั้นหัวข้อนี้ไม่ได้จะบอกว่าสงครามจะต้องเกิดแน่นอนนะครับ แต่มันคือการเตือนว่าโลกของเรากำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบางและอ่อนไหวเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะทุกฝ่ายอยากรบนะ แต่เพราะทุกฝ่ายต่างกลัวเสียเปรียบ และกลัวถูกโจมตีก่อน บนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างสันติภาพกับหายนะนี้ สิ่งที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่อาวุธร้ายแรงหรอกครับ แต่มันคือการตัดสินใจที่เร็วเกินไป ในโลกที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะคิดทันต่างหาก มาดูกันที่เชื้อเพลิงหลักของความเสี่ยงในยุคนี้กันครับ นั่นก็คือความไม่ไว้วางใจ นักวิเคราะห์ทั่วโลกฟันธงเลยว่า สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้อันตรายสุดๆ ไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธที่มีมหาศาล แต่มันคือการที่มหาอำนาจแต่ละฝ่ายไม่เชื่อใจกันเลยครับ คิดดูสิครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันป้องกันตัวนะ แต่อีกฝ่ายกลับมองว่าแกกำลังจะรุกฉัน ผลลัพธ์ก็คือการซ้อมรบทุกครั้ง การเคลื่อนกำลังทุกรูปแบบ มันถูกตีความไปในแง่ร้ายที่สุดเสมอ และเมื่อทุกคนคิดแบบเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้ ความเสี่ยงมันก็ทวีคูณขึ้นทันทีเลยครับ น่ากลัวจริง ๆ และอีกปัญหาใหญ่ของยุคใหม่ ที่เราเรียกมันว่าเวลาที่หายไป ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องที่เวลาตัดสินใจมันสั้นลงมากๆ คราวนี้มาดูผลกระทบของมันกันตรงๆเลยครับ เพราะอะไร ก็เพราะในโลกยุคนี้อาวุธมันเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อมูลที่เข้ามาก็กระจัดกระจายไม่ครบถ้วน แถมข่าวลือก็แพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าเหตุผลเสียอีก ครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ผู้นำประเทศต้องตัดสินใจชี้เป็นชี้ตาย โดยที่ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์เลยด้วยซ้ำ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็อาจจะถูกขยายกลายเป็นวิกฤตระดับโลกได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่คือความน่ากลัวของโลกที่ทุกอย่างเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดทันจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าความเสี่ยงไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งอีกแล้วนะ ไม่ใช่แค่จุดเดียวที่ต้องระวัง นักยุทธศาสตร์ระดับโลกกำลังเตือนเราว่าความตึงเครียดมันกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลกพร้อมๆกัน คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ ตั้งแต่เส้นทางเดินเรือสำคัญสำคัญที่ใครๆก็จับตาดู พื้นที่ทะเลที่มีข้อพิพาทอยู่ตลอด เขตชายแดนที่พร้อมจะลุกเป็นไฟทุกเมื่อ ไปจนถึงสมรภูมิใหม่ๆที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนอย่างโลกไซเบอร์และอวกาศ พอมันมีหลายจุดที่ปะทุพร้อมกันแบบนี้ โอกาสที่เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นชนวนใหญ่โตก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว แล้วในสถานการณ์ที่เปราะบางสุดขีดแบบนี้ อะไรล่ะคือสิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเห็นตรงกันเป๊ะเลยครับว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ไม่ใช่อาวุธรุ่นใหม่ที่เร็ว แรงและล้ำหน้ากว่าเดิมอีกแล้วนะ แต่มันคือกลไกที่จะช่วยลดความเข้าใจผิด ช่องทางการสื่อสารที่เชื่อถือได้และเปิดกว้างจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือสติครับ การบริหารจัดการวิกฤตอย่างมีสติสัมปชัญญะ เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด จนสมองเราคิดตามไม่ทันแบบนี้ สติและการสื่อสารที่ชัดเจนต่างหากครับ ที่อาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด และสำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้โลกของเราไม่หลุดออกจากเส้นบางๆ ระหว่างสันติภาพกับหายนะไปได้ มาดูกันที่เชื้อเพลิงหลักของความเสี่ยงในยุคนี้กันครับ นั่นก็คือความไม่ไว้วางใจ นักวิเคราะห์ทั่วโลกฟันธงเลยว่า สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้อันตรายสุดๆ ไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธที่มีมหาศาล แต่มันคือการที่มหาอำนาจแต่ละฝ่ายไม่เชื่อใจกันเลยครับ คิดดูสิครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันป้องกันตัวนะ แต่อีกฝ่ายกลับมองว่าแกกำลังจะรุกฉัน ผลลัพธ์ก็คือการซ้อมรบทุกครั้ง การเคลื่อนกำลังทุกรูปแบบ มันถูกตีความไปในแง่ร้ายที่สุดเสมอ และเมื่อทุกคนคิดแบบเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้ ความเสี่ยงมันก็ทวีคูณขึ้นทันทีเลยครับ น่ากลัวจริง ๆ และอีกปัญหาใหญ่ของยุคใหม่ที่เราเรียกมันว่าเวลาที่หายไป ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องที่เวลาตัดสินใจมันสั้นลงมากๆ คราวนี้มาดูผลกระทบของมันกันตรงๆเลยครับ เพราะอะไร ก็เพราะในโลกยุคนี้อาวุธมันเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อมูลที่เข้ามาก็กระจัดกระจาย ไม่ครบถ้วน แถมข่าวลือก็แพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าเหตุผลเสียอีก ครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ผู้นำประเทศต้องตัดสินใจชี้เป็นชี้ตาย โดยที่ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์เลยด้วยซ้ำ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็อาจจะถูกขยายกลายเป็นวิกฤตระดับโลกได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่คือความน่ากลัวของโลกที่ทุกอย่างเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดทันจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าความเสี่ยงไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งอีกแล้วนะ ไม่ใช่แค่จุดเดียวที่ต้องระวัง นักยุทธศาสตร์ระดับโลกกำลังเตือนเราว่าความตึงเครียดมันกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลกพร้อมๆกัน คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ ตั้งแต่เส้นทางเดินเรือสำคัญสำคัญที่ใครๆก็จับตาดู พื้นที่ทะเลที่มีข้อพิพาทอยู่ตลอด เขตชายแดนที่พร้อมจะลุกเป็นไฟทุกเมื่อ ไปจนถึงสมรภูมิใหม่ๆที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนอย่างโลกไซเบอร์และอวกาศ พอมันมีหลายจุดที่ปะทุพร้อมกันแบบนี้ โอกาสที่เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นชนวนใหญ่โตก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว แล้วในสถานการณ์ที่เปราะบางสุดขีดแบบนี้ อะไรล่ะคือสิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเห็นตรงกันเป๊ะเลยครับว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ไม่ใช่อาวุธรุ่นใหม่ที่เร็ว แรงและล้ำหน้ากว่าเดิมอีกแล้วนะ แต่มันคือกลไกที่จะช่วยลดความเข้าใจผิด ช่องทางการสื่อสารที่เชื่อถือได้และเปิดกว้างจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือสติครับ การบริหารจัดการวิกฤตอย่างมีสติสัมปชัญญะ เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด จนสมองเราคิดตามไม่ทันแบบนี้ สติและการสื่อสารที่ชัดเจนต่างหากครับ ที่อาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด และสำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้โลกของเราไม่หลุดออกจากเส้นบางๆ ระหว่างสันติภาพกับหายนะไปได้ มาดูกันที่เชื้อเพลิงหลักของความเสี่ยงในยุคนี้กันครับ นั่นก็คือความไม่ไว้วางใจ นักวิเคราะห์ทั่วโลกฟันธงเลยว่า สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้อันตรายสุดๆ ไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธที่มีมหาศาล แต่มันคือการที่มหาอำนาจแต่ละฝ่ายไม่เชื่อใจกันเลยครับ คิดดูสิครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันป้องกันตัวนะ แต่อีกฝ่ายกลับมองว่าแกกำลังจะรุกฉัน ผลลัพธ์ก็คือการซ้อมรบทุกครั้ง การเคลื่อนกำลังทุกรูปแบบ มันถูกตีความไปในแง่ร้ายที่สุดเสมอ และเมื่อทุกคนคิดแบบเดียวกันเป๊ะๆแบบนี้ ความเสี่ยงมันก็ทวีคูณขึ้นทันทีเลยครับ น่ากลัวจริง ๆ และอีกปัญหาใหญ่ของยุคใหม่ ที่เราเรียกมันว่าเวลาที่หายไป ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องที่เวลาตัดสินใจมันสั้นลงมากๆ คราวนี้มาดูผลกระทบของมันกันตรงๆเลยครับ เพราะอะไร ก็เพราะในโลกยุคนี้อาวุธมันเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อมูลที่เข้ามาก็กระจัดกระจาย ไม่ครบถ้วน แถมข่าวลือก็แพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าเหตุผลเสียอีก ครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ผู้นำประเทศต้องตัดสินใจชี้เป็นชี้ตาย โดยที่ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์เลยด้วยซ้ำ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็อาจจะถูกขยาย